ท้องมันได้กินแต่ก๋วยเตี๋ยวเนื้อ อยู่คิวนั่นมักหลาย แอ่วแต่เขาห่า
กินบ่จ้า กินบักม่วงบ
เออ
่ กินบักม่วงบ่จ้า
โอ๊ย
นานุ้ย กินบักม่วงบ่นุ้ย
ยืมถ่ายรูปแหน่ ยืมถ่ายรูปน้องแหน่
ไป นานุ้ยนุ้ยนุ้ยกินบักม่วงบ่ บักม่วงให้นานุ้ยกินแน่นั่นเร็วๆนี่แหมนานุ้ยถ่ายอยู่นั่น กินบักม่วงบ่นานุ้ย เอากินบักม่วงบ่ แน่ กินเอากิน เนื้อกิน
อิหยัง
เอาเนื้อกิน
หลายหลายมันสิบ่แซ่บ อันนี้ก็บ่หลายเดะ แซ่บกะละมังเดียว กิน กินเผ็ดตายบ่เทื่อ
กินเงาะบ่
เครื่องไปอีกไปบ้าง
เนื้อกินเงาะบ่
นะ
เอาเอาเงาะมาให้เนื้อกินแหน่
อิหยัง
เอาเงาะมาให้น้องกินแหน่ เงาะ เนื้อกินเงาะบ่
บ่มักก็เอาไป
กินเงาะบ่เนื้อ เป็นหยัง กินเงาะเด้อเด้อ
มันบ่มักแหม
บ่มักติบ่เงาะ บ่มักบ่
เออ พยักหน้าอยู่
กินเงาะบ่
อิหยังก็คือจั่งฟังรู้เรื่อง
กินเงาะบ่กินเงาะบ่
แม่นฟังรู้เรื่องอยู่
อิหยังก็คือจั่งฟังบ่รู้เรื่อง
กินบ่เงาะ
ฟังรู้เรื่องอยู่
ก็ทำตาม สีมึนอยู่
บอกพี่แทนมา
พี่แทนมาแล้ว
แทนมา แทนมา
หาพี่แทนมา
พี่แทนกับเงาะย้านอันใด
พี่แทนกับเงาะย้านหยัง
พี่แทนว่า
พี่แทน
แทน
ก็สิ
กับเงาะ
เงาะ
แทนกันนะ
ย้านหยัง
แทนกับเงาะ
ย้านหยังกว่ากัน
เลือก
เออนี่คือบ่เอานะ
บ่มัก อิหยังก็บ่มัก บักม่วงเท่านั้น ชี้หน้าเด้อ ชี้หน้า
โอ๊ย กินน้ำน้องแหน่
กินน้ำ
น้ำตกขี้ดิน
ขนาดหิวน้ำยังเอาใส่ปากได้อีกเสยอยู่ กินอยู่บ่น้ำ หือ ขอพี่เจนขอน้ำแหน่
ล้างขวดนมขอน้ำ
อืม ขอน้ำกินแหน่พี่เจน
เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น
ถ่าอยู่นี่ถ่าอยู่นี่ เดี๋ยวพี่เจนเอาน้ำมาให้ เอาจะไปเอาเงาะบ่ แม่ เอ
ชี้ให้เบิ่งว่าบ่มัก
๊
ชี้ให้เบิ่งว่าบ่มัก
เอาหนีว่าสิเอาหนี
มันอยู่ไกลอยู่สิไปไกลมันเฮ็ดหยังคันบ่มัก
อย่าเอามาให้หนู คือจั่งอ้ายแทนนั่นล่ะบ่มักแต่ก็ไปแนมหน้า
บ่ถือเอาเองเดะ ไม่ซองเบิ่งเงาะ เอาใส่กันนะ
อิหยังมาเบิ่ง
เอาใส่กันนะ
บ่หยังดอก
น้องสิไหลให้แล้วโอ๊ย
โอ้โห